แรนดอมหนึ่งนาทีมีคำตอบกับ Minerva Tarot เขาเมินคุณเพราะอะไร เขาอาจจะเป็นคนที่เลือกตัดความสัมพันธ์หรือว่าห่างหายไปจากคุณก่อนนะคะ เขาอาจจะไปมีคนอื่นหรือว่ารู้สึกว่าที่อื่นมันจะให้ความสุขให้ความสบายใจกับเขาได้มากกว่าคุณ เขาก็เลยเลือกที่จะจากไปนะคะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเนี่ย เขากลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่นะคะ อย่างที่เขาคิด เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แตกต่างจากคนอื่น เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตที่เปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่กับคุณแล้วมันเหมือนกับเป็นโลกใบใหม่ของเขา ซึ่งไปอยู่กับคนอื่นแล้วมันไม่ใช่ คุณเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเขาเองก็รู้สึกสับสนนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะกลับมาหาคุณได้ เพราะว่าเขากลัวว่าคุณอาจจะเกลียดเขาไปแล้ว ก็เลยทำได้แค่รอ หรือไม่ก็เก๊กหล่อเก๊กฟอร์มไปอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าในใจลึกๆของเขานั้นกลัวว่าคุณเองอาจจะเชิดหน้าใส่เขาก่อน ก็เลยทำได้แค่เมินทำเป็นไม่สนใจ หากตรงแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ Subscribe ไลค์แชร์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ